สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่ฝ่ายจองรูปของบัณฑิตนะคะ ค่ะ พี่จี้ค่ะ
ก็วิธีการจองจะมีสองแบบนะคะ วิธีแรกคือการกรอกแบบฟอร์ม แล้ววิธีที่สองก็คือการใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดของตัวบัณฑิตอะค่ะ แต่ขอให้มีที่อยู่เป็นที่ที่จะจัดให้จัดส่งรูปภาพไปให้นะคะ ก่อนอื่นบัณฑิตก็ต้องมาที่เต็นท์จองภาพก่อน แล้วก็มาดูตัวอย่างเราจะมีตัวอย่างภาพ เอาไว้ให้ดูอะค่ะ มีหกแบบ พอตัดสินใจได้แล้วว่าจะเอาแบบไหน ก็ไปกรอกแบบฟอร์มหรือว่ามาที่ช่องยื่นบัตรสมาร์ทการ์ด เวลามาที่เต็นท์นะคะ ช่องที่ยื่นบัตรสมาร์ทการ์ดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ มีสองช่องด้านหน้า แล้วช่องที่สามจะอยู่ด้านข้าง ส่วนถัดไปทางขวามือจะมีช่องสำหรับแบบฟอร์มประมาณ ห้าถึงหก ช่องอะค่ะ ส่วนขั้นตอนการจองก็พอตอนแรกมาที่เต็นท์เสร็จ ดูตัวอย่างตัดสินใจได้ว่าจะเอาชุดไหน ก็เข้าแถวยื่น ทั้งสองแบบ จ่ายเงินสดทั้งหมด แล้วก็รอรับใบเสร็จแล้วก็เก็บเอาไว้จนกว่าจะได้ภาพประมาณ เก้าสิบ วันนะคะก็จะส่งไปให้ตามที่กรอกในแบบฟอร์ม หรือว่าตามที่อยู่ในบัตรประชาชนนะคะ เอ่อเวลาการจองตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ดอะค่ะ มารับวันไหนก็จองได้ทุกวันนะคะ แต่ถ้าหลังจากที่สวนอัมพรนี้มาไม่ทันก็โทรติดต่อไปที่ร้านได้อะค่ะ เราจะเก็บข้อมูลเอาไว้หนึ่งปีอะค่ะ เอ่อบางคนสมมุติมาจองด้วยตัวเองไม่ได้ก็กรอกแบบฟอร์มให้ครบข้อมูล แล้วก็ให้ใครจองให้ก็ได้ หรือว่าเอาบัตรบัณฑิตมาจองให้ก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างแบบฟอร์มนะคะ เอ่อบัณฑิตต้องกรอกข้อมูลให้ครบทุกส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็นชื่อกับที่อยู่ผู้รับ ชื่อจะเป็นใครก็ได้ค่ะ ที่รอรับพัสดุอยู่ แล้วส่วนที่สองเนี่ยต้องเป็นชื่อนามสกุลที่บัณฑิตแจ้งไปทางคณะอะค่ะ บางคนมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลก็ต้องเอาชื่อนามสกุลที่แจ้งไปอะค่ะ ที่เห็นเยอะๆนี่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีอะไร <laughs> ส่วนมากคนเห็นใบจองแล้วจะแบบไม่อยากจะกรอก ก็แค่ติ๊กว่าเราอะจะเอาชุดไหน สมมุติบางคนไม่มีไม่มีเงินไม่พร้อมจะจองวันนี้ วันหลังโทรไปที่ร้านมีเบอร์โทรศัพท์แผนที่ให้ค่ะ ได้ ภายในหนึ่งปีจองได้ค่ะ
ค่ะ ส่วนสุดท้ายนี้ขอให้พี่ร่วมแสดงความยินดีกับเหล่าบัณฑิตด้วยค่ะ
พี่ก็จำวันที่ตัวเองเรียนจบได้นะคะ ก็รู้ว่ามีความสุขขนาดไหน ก็ขอให้น้องจำวันนี้เอาไว้แล้วโอกาสหน้าพอเราเจออะไรอะไรก็ขอให้นึกถึงวันนี้เอาไว้ละกัน ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้รับรู้รายละเอียดการจองรูปภาพนะคะค่ะ การจองก็มีรูปแบบง่ายไม่สับสนค่ะ ตอนนี้ก็มีระบบใหม่ไว้รองรับเพื่อความสะดวกสบายของผู้ปกครองและรุ่นพี่บัณฑิตแล้วค่ะ วันนี้ต่อและพี่จี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะการใช้ระบบสมาร์ทการ์ดก็ดีนะคะ สะดวกง่ายและก็ประหยัดเวลาค่ะ
ทำไมถึงได้มาใช้แบบฟอร์มทำไมไม่มาใช้สมาร์ทการ์ดคะ
อ่าพอดีบัตรประชาชนฝากผู้ปกครองเอาไว้ แล้วก็ผู้ปกครองอยู่ด้านนอกค่ะ คิดว่าสมาร์ทการ์ดสะดวกกว่า เพราะว่าการกรอกแบบฟอร์มมันจะเสียเวลา
สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้มาจองรูปให้ใครคะ
ให้ลูกชาย
ค่ะไม่ทราบว่าวันนี้คุณแม่มาจองรูปให้ใครคะ
ค่ะแทนให้ลูกสาวนะคะสองคนจองแบบกรอกแบบฟอร์มอะค่ะ วันนี้ไม่มีนะคะ แต่ตรงที่เห็นคือสมาร์ทการ์ดแถวยาวมาก แม่ก็เลยตัดสินใจไปไปดูว่ากรอกแบบฟอร์มมันจะยุ่งยากไหมเพราะพอดีไม่ได้พกบัตรประชาชน พอดีเจอแล้วก็เลยกรอกรายละเอียดให้ครบสามสามสามช่องอะค่ะ พอไปถึงเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเช็คแล้วก็เซ็นทีเดียว แล้วก็ฉีกส่วนที่เหลือมาค่ะ ก็เลยไม่มีปัญหาวันนี้
ค่ะไม่ทราบว่าจองแบบสมาร์ทการ์ดหรือแบบฟอร์มไหมคะ
เอ่อใช้แบบฟอร์มครับแบบฟอร์มคือผมคิดว่าถ้าถ้าใช้แบบฟอร์มเนี่ยถ้าในกรณีที่คนเยอะคนเยอะก็น่าจะช้านิดนึง แบบสมาร์ทการ์ดน่าจะไวกว่าครับผม
ไม่ทราบว่าวันนี้มาจองรูปใช้แบบสมาร์ทการ์ดหรือแบบฟอร์มคะ
อ่าใช้เป็นแบบสมาร์ทการ์ดครับอ๋อก็ถือว่าสะดวกรวดเร็วดีนะครับเพราะว่ามันช่วยลดระยะเวลาในการกรอกข้อมูลได้เยอะเลยครับไม่ถึงหนึ่งนาทีอะครับเร็วมากครับแป๊บเดียวเอง
วันนี้มาจองแบบรูปแบบฟอร์มหรือว่าสมาร์ทการ์ดคะ
แบบสมาร์ทการ์ดครับไม่ต้องมาเสียเวลากรอก ข้อมูลอะไรพวกนี้ครับการดำเนินการก็จะอยู่ที่ว่าแถวยาวหรือเปล่าตอนที่มาก็ไม่ยาวเท่าไหร่ครับก็ ใช้เวลาประมาณ ไม่เกินสิบนาทีครับ
ค่ะ จากที่ได้สอบถามแล้วนะคะ ส่วนมากจะใช้ระบบแบบสมาร์ทการ์ด เพราะว่ามีความสะดวกสบายกว่าแบบฟอร์ม ค่ะ ตอนนี้การจองรูปก็มีระบบใหม่เพื่อความสะดวกสบายของบัณฑิตทั้งหลายค่ะ